เสียบตัวบลูทูธนะคะ ลงไปที่ช่องจุดบุหรี่นะคะ แล้วก็จูนคลื่นให้ตรงกัน คลื่นวิทยุนะคะ ให้ตรงกับบลูทูธนะคะ ช่องที่ชัดที่สุด สามารถหมุนได้นะคะ กดแช่นิดนึงแล้วก็เราจะสามารถหมุนได้ หมุนจูนคลื่นให้ตรงกันนะคะ ถ้า 88 ก็ให้ตรงกัน 88 นะคะ เป็นต้องใช้ FM นะคะ เสร็จปุ๊บก็สแกนหา X8 นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธให้เข้ากัน
ฮักคือเก่าว่าซั้
ระหว่างโทรศัพท์กับบลูทูธ
นะคะเชื่อมต่อ
น
นะคะ
ง่ายนะคะ
ถ้อยความเก่ามื้อนั้น
ไม่ยาก
แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย
จักมันสิลืมจั่งใด
สามารถเปิด เพลงจากแอปพลิเคชันไหนๆก็ได้นะคะ
ห่วง ลางเทื่อ
เร่งเสียงได้สูงสุด
Black America, church closed.
30 นะคะ
Only Sunday when you bring them out. Choir robe. Who the one you think we singing about? 20.